สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ทั้งหลินหลีตาขณะที่เขาคุ้นคิด เรายังมีอีกหลายเมืองให้เยี่ยมชม และทุกเมืองล้วนมีประชากรหนาแน่น เมืองใหญ่ควรมีโรงเรียนสอนวิญญาจารย์ที่ดี พร้อมผู้คนมากมายที่แข็งแกร่งกว่าเรา เอาละบางทีเราอาจจะ ดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่อคำพูดของเขาหายไป จิตใจของเขาตกลึกลงไปในความคิด การท้าทายโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณตะวันจันทราดูน่าดึงดูดยิ่งกว่าที่เคย เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถโจมตีหอจิตวิญญาณได้อีกต่อไป พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น1 ชั่วโมงต่อมากลับคืนสู่ผิวดิน แน่นอนว่าไม่มีที่ไหนให้เห็น น่าเสียดายที่รถของพวกเขาพัง ทางหลินคลี่แผนที่และตรวจสอบ พวกเขาอยู่ห่างจากเมืองถัดไป 200 กิโลเมตร จำเป็นต้องพูด ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินเท้า ด้วยการสนับสนุนของธาตุลมของกูเย่ และซาลาเปาซุปว่องไวของซูรี่จือ พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ทางหลินให้การสนับสนุนซูรี่จือ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะอ่อนล้ามากขึ้น ในทำนองเดียวกันเย่จิงหราน เสนอไหลให้ซูเซียวหยาน แต่เมื่อถึงเวลานั้นทางหลินและคณะก็มุ่งหน้าไปยังเมืองต่อไป 200 กิโลเมตรไม่ได้มีความหมายสำหรับทางโอเรนแต่สำหรับซูรี่จือนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แม้ว่าเขาจะกินซาลาเปาหมูและซาลาเปาซุปว่องไวในขณะที่วิ่ง เขาก็รู้สึกว่าตัวเองผอมลงและบางลง ให้ตายเถอะหอจิตวิญญาณ ซูรี่จือตะโกนเขย่ากำปั้นโกรธขึ้นไปบนฟ้า กูเย่เหลือบมองเขาด้วยความสงสัย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ซูรี่จือหันไปหาเธอ ข้าตัดสินใจว่าจะไม่ขายซาลาเปาให้พวกเขา เย่ชิงหรานเย้ยหยัน มาดูกันว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ในทางกลับกัน ทางโอเรนกำลังคุ้นคิดอยู่ลึกๆ แผนการคือการเคลียร์2เมืองในวันนี้ แต่เราจะสามารถเคลียร์ได้เพียงเมืองเดียว ในอัตรานี้เราจะหยุดพักเมื่อเราไปถึงในเมืองจากนั้น เราจะไปเยี่ยมชมโรงเรียนท้องถิ่นในตอนบ่าย ไม่นานพวกเขาก็พบโรงแรมเล็กๆ ที่จะพัก และหลังจากพักผ่อน 2-3 ชั่วโมง พวกเขาก็พร้อมที่จะเดินทางต่อไป พวกเขาเป็นวิญญาจารย์ ขณะนี้พวกเขาอยู่ในเมืองสั่งฟ้า ห่างจากเมืองรุ่งเรืองประมาณ 2,000 กิโลเมตร หลายเมืองยังคงตั้งอยู่ระหว่างพวกเขากับเป้าหมายสุดท้ายของพวกเขาที่เมืองรุ่งเรือง และพวกเขาไม่มีเงินที่จะซื้อรถอีก หลังจากเคลียร์ภารกิจเมืองนี้แล้ว พวกเขาจะต้องกระโดดขึ้นรถไฟ เพื่อเดินทางต่อไปในทิศตะวันตก ถังหลินถามไปรอบๆ เพื่อดูว่าสถาบันสอนวิญญาจารย์ในท้องถิ่นอยู่ที่ไหน ตามที่เขาคาดไว้ มีสถาบันที่น่านับถืออยู่ที่นี่ มันถูกเรียกว่าโรงเรียนดวงดาราสั่งฟ้ามหาสมุทรและเชี่ยวชาญในวิญญาจารย์ประเภทบินได้ อันที่จริงนั่นเป็นข้อกำหนดสำหรับผู้มีโอกาสเป็นนักศึกษาที่ต้องการเข้าเรียนแต่ทว่ามันไม่ใช่สถาบันการศึกษาขั้นสูง สถาบันการศึกษาขั้นสูงคือสถาบันที่เลี้ยงดูวิญญาจารย์อัจฉริยะ ผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกล และวิญญาจารย์เกาะต่อสู้แน่นอน สถาบันการศึกษาดังกล่าวไม่จำเป็นต้องสร้างวิญญาจารย์เกาะต่อสู้จริงๆ พวกเขาต้องมีโปรแกรมที่มุ่งเน้นการเลี้ยงดูพวกเขา นักศึกษามักจะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาขั้นสูงที่มีอายุระหว่าง 22-25 ปี แม้แต่ที่โรงเรียนซือไดเคอร์ก็หายากสำหรับนักเรียนที่จะเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ระดับคำเดียวในยุคนั้น สถาบันการศึกษาอื่นไม่สามารถแม้แต่จะหวังที่จะแข่งขันด้วยได้ ข้าต้องโทรหาเขา ถังหลินพึมพำกับตัวเอง เขาเป็นเพียงคนเดียวในทีมของเขาที่ไม่ได้พักผ่อนในขณะนี้ เขายังไม่เหนื่อยเกินไป และเขามีบางสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ เขาใช้ประโยชน์จากเครื่องสื่อสารวิญญาณ เสริมในล็อบบี้ของโรงแรมเพื่อโทรออก ทันทีที่เชื่อมต่อสายถังหลินก็พูดว่า ท่านอาจารย์ลุง อูหลินงั้นเหรอ การสอบของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหรือไม่ เจิ้นหัวถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถังหลินกล่าว ข้าเจอปัญหาบางอย่างและข้าต้องการเงินเพิ่ม เพื่อทำข้อสอบให้เสร็จตอนนี้ ข้าอยู่ในเมืองสั่งฟ้า แต่ข้าไม่สามารถทำภารกิจช่างตีเหล็กได้ หากไม่มีตรา ท่านช่วยทำบางอย่างเพื่อให้สมาคมช่างตีเหล็กที่นี่ ให้ข้าทำภารกิจหลอมโลหะวิญญาณ หรือโลหะผสมได้หรือไม่ แล้วให้ข้ายืมค้อนด้วยได้ไหม ข้าต้องการเงินสำหรับค่าเดินทาง สายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า มันคงยากสำหรับเจ้า ไปที่สมาคมช่างตีเหล็กฟ้าสั่ง เจ้าไม่จำเป็นต้องหลอม มันจะยุ่งยากมากเกินไปที่จะโน้มน้าวให้เขา พิจารณาอายุและอันดับของเจ้า ข้าจะให้พวกเขาให้เงินเจ้า ขอบคุณมากท่านอาจารย์ลุง ถังเหรียญชื่นชมยินดีในหัวใจของเขา อัศจรรย์ ท่านอาจารย์ลุงใจกว้าง การมีท่านอาจารย์ลุงอย่างเขาดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า เจิ้นหัวหัวเราะคิกคัก เป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะทำเพื่อเจ้ามากขนาดนี้ แค่มาเยี่ยมข้าเมื่อเจ้ามีโอกาส แน่นอน ถังโอหลิงกล่าวอย่างกระตือรือร้น ถ้าเขาไปเยี่ยม เขาจะมีช่างตีเหล็กขั้นเทพสอนเขา ไม่ต้องพูดถึงอาหารอร่อยทั้งหมดที่เขาจะได้กิน มีอะไรกั้นระหว่างเขากับอาหารได้ เมื่อถึงเวลาที่ถังโอหลินไปเยี่ยมสมาคมช่างตีเหล็กในท้องที่ และกลับมาพร้อมกับเงินอีก1 ล้านเหรียญที่เพิ่มเข้ามาในการ์ดของเขา สหายของเขาก็หายดีแล้ว เรามาซื้อรถยนต์อีกคันหนึ่งกันเถอะ เซี่ยเซี่ยกล่าว ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น คนอื่นๆคิดอย่างไร ถังหลินกวาดสายตาไปที่เพื่อนที่เหลือของเขา เย่ชิงหรานเป็นคนแรกที่แสดงความคิดของเธอ ข้าคิดว่าการมีรถจะสะดวกจริงๆ มันอาจจะไม่เร็วเท่ารถไฟ แต่เป็นการดีสำหรับการเดินทางภายในเมือง เราสามารถใช้ GPS ในตัวเพื่อประหยัดเวลาในการค้นหาเส้นทางของเรา ตกลงไปซื้ออย่างอื่นกันเถอะ กลุ่มของถังโอเรนใช้เวลาไม่นานในการซื้อรถ โชคดีสำหรับพวกเขา พวกเขาสามารถหารถยี่ห้อเดียวกับที่พวกเขาทำพังได้ และมีราคาใกล้เคียงกันด้วย เมื่อทุกอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาจึงเดินทางต่อไปยังโรงเรียนสั่งฟ้ามหาสมุทร โรงเรียนดวงดาราสั่งฟ้ามหาสมุทรตั้งอยู่ที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของเขตเมือง สถาบันการศึกษาก่อตั้งขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว และถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์ของสถาบันการศึกษาจะไม่นานหรือมีชื่อเสียงเท่ากับโรงเรียนซือไดเคอร์ แต่ก็ยังคงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง สถาบันการศึกษาแห่งนี้สร้างอัจฉริยะ และเนื่องจากวิศวกรวิญญาณประเภทบินได้ เป็นที่ต้องการในการเกณฑ์ทหาร พวกเขาจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพด้วย แม้ว่าวิศวกรวิญญาณสามารถบินได้ โดยใช้เครื่องมือวิญญาณ แต่ผู้ที่สามารถบินผ่านความสามารถของตนเองได้ก็จะดีกว่าผู้ที่บินด้วยตัวเองไม่ได้ ที่ถูกกล่าวว่า แม้แต่ผู้ที่ไม่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ก็สามารถกลายเป็นผู้มีพลังด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือวิญญาณ การถือกำเนิดของเครื่องมือวิญญาณช่วยลดช่องว่าง ระหว่างวิญญาจารย์ธรรมดาและอัจฉริยะจากนั้น เมื่อหุ่นจักรกลปรากฏขึ้น มันก็ถูกปรับระดับ เฉพาะเมื่อมีการสร้างเกราะต่อสู้เท่านั้นทำให้วิญญาจารย์ที่มีความสามารถกลับคืนสู่ความเหนือกว่า โรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทรเป็นสถาบันสอนวิญญาจารย์ที่เน้นการผลิตวิศวกรวิญญาณประเภทบินได้ เป็นผลให้พวกเขามีชื่อเสียงในสหพันธ์ในการผลิตผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกลทางทหารที่ยอดเยี่ยม ด้วยการสนับสนุนของกองทัพ พวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็วมาก จนติดอันดับหนึ่งในสถาบันการศึกษาระดับ2ที่ดีที่สุด รถวิญญาณมาจอดในตอกเล็กๆ ใกล้กับโรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทร6คนลงจากรถ ทุกคนแต่งกายด้วยชุดสีกีฬาสีเขียวที่สะดุดตา พวกเขาคือถังโอเหรินและเพื่อนร่วมทีมของเขา พวกเขาเพิ่งซื้อเสื้อผ้าเหล่านี้มา เฉดสีเขียวเฉพาะของโรงเรียนซือไดเคอร์ ถังหลินพาพวกเขาไปที่ประตูเหล็กของโรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทร ประตูมีความสูง 20 เมตร และกว้าง 40 เมตรที่น่าหวาดหวั่น ซึ่งเป็นขนาดที่แม้แต่หุ่นจักรกลก็ไม่สามารถผ่านได้อย่างง่ายดาย กำแพงของสถาบันการศึกษานั้นสูงพอๆกัน และล้อมรอบวิทยาเขตขนาดใหญ่ สถาบันการศึกษาครอบครองพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ทั้งหมดของเมือง ถังเหรินเหลือบมองเซี่ยเซี่ยและส่งสัญญาณให้เขาเริ่ม ปากของเซี่ยเซี่ยกระตุก แต่เขารีบหยิบไม้ค้ำยาวสองอันออก อันที่จริงแล้วเป็นสองส่วนของธง เขาคลี่ธงออกจนสุดความยาว 10 เมตร คำที่เขียนด้วยหมึกสีเขียวยั่วยุบนผ้าขาว การเขียนไม่เรียบร้อยที่สุด แต่สื่อได้ทั่วถึงจากนั้นเซี่ยเซี่ยก็คว้าเสาอันหนึ่ง และซูรี่จือจับอีกอันหนึ่งทั้งสอง ก็ดันให้ตั้งตรง ผู้คนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้ามาในโรงเรียน ดังนั้น ทุกคนจึงสังเกตเห็นกลุ่มคนน่าสงสัยกลุ่มนี้ ที่ยืนอยู่นอกประตูทันที ที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเห็นธง พวกเรามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ เรามาที่นี่เพื่อท้าทายทีมนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเจ้าที่อายุต่ำกว่า 20 ปี เสียงคนเดินผ่านไปมาด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่ายจากนั้น ความหมายของคำก็ตีพวกเขาอะไร พวกเขามาที่นี่เพื่อท้าทายเรางั้นเหรอ อันที่จริง นี่คือแผนของถังหลิน มันง่ายตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพ เช้าเพิ่งเริ่มต้น และนักเรียนกำลังเดินผ่านประตูเป็นกลุ่ม แต่ทันทีที่ธงถูกคลี่ออก พวกเขาก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ และจ้องมองหลายคนประหลาดใจ บางคนขมวดคิ้ว บางคนแสดงความโกรธ และคนอื่นๆก็แค่อยากรู้อยากเห็น ฝูงชนใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการรวมตัวกันที่ประตู ทุกคนต่างได้รับความสนใจจากชื่อในตำนานของโรงเรียนซือไดเคอร์ สำหรับวิญญาจารย์รุ่นเยาว์อย่างพวกเขา โรงเรียนซือไดเคอร์เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน นักเรียนจากโรงเรียนซือไดเคอร์มาท้าทายสถาบันของเรา พวกเขากำลังท้าทายทีมของเราที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี แต่พวกเขาอายุไม่เกิน 15 ปี ถังหลินยืนอยู่ด้านหน้ากลุ่มของเขา ทำหน้าแข็งทื่ออย่างสมบูรณ์ เขามั่นใจว่าโรงเรียนดาราฟ้าสั่งมหาสมุทรจะไม่ปฏิเสธการท้าทายโดยตรงเช่นนี้ ศักดิ์ศรีของสถาบันการศึกษาและขวัญกำลังใจของนักเรียนจะตกต่ำถ้าพวกเขาทำ จู่ๆก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาดูเหมือนว่าเขาจะอายุประมาณ 17 ปี พวกเจ้ามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์จริงๆงั้นเหรอ ถังหลินพยักหน้าใช่ เราต้องการประลองกับสถาบันการศึกษาของเจ้า เด็กชายมองพวกเขาด้วยความสงสัยพูดขึ้นว่า เจ้ามีหลักฐานไหม ว่าเจ้ามาจากโรงเรียนซือไดเคอร์ ถังเหรินยิ้มให้เขาอย่างคลุมเครือ ดวงตาของเขาเป็นประกายสีทอง และวงแหวนวิญญาณสีทองก็ปรากฏขึ้นจากใต้เขา เสียงร้องด้วยความประหลาดใจดังก้องไปทั่วฝูงชน เด็กชายที่เย็นชาคนนี้มีวงแหวนวิญญาณสีทอง เขามีวงแหวนวิญญาณสีทองงั้นเหรอ ตำนานไม่ได้บอกว่าจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นเพียงสีส้มงั้นเหรอ สีทองของเขาคืออะไรเดี๋ยวนะ ตำนานกล่าวว่าวงแหวนวิญญาณของเราทวยเทพเป็นสีทอง ไม่มีใครรู้ได้ว่าวงแหวนวิญญาณสีทองของถังเหรินแท้จริงแล้ว คือวงแหวนวิญญาณแห่งแก่นแท้เลือด ถังเหรินรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เขาไม่มีทางพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงได้ อะไรก็ตามที่สามารถใช้ระบุตัวตนได้ถูกยึดไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเผยวงแหวนวิญญาณสีทองของเขา ซึ่งน่าตกใจยิ่งกว่าวงแหวนวิญญาณสีม่วง3อัน นี่เป็นวิธีเดียวที่เขาสามารถครอบงำจิตใจของนักเรียนของโรงเรียนดาราฟ้าสั่งมหาสมุทรได้ ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อว่าพวกเขามาจากโรงเรียนซือไดเคอร์ และมันก็ได้ผล เด็กชายที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาหน้าซีด เมื่อตระหนักได้และสะดุดถอยหลังด้วยความตกตะลึง เมื่อฝูงชนถึงจุดสูงสุดของความตื่นเต้น มีคนสองสามคนเดินออกจากประตู อาจารย์ของพวกเขาเป็นชายร่างสูง มีกล้ามมีผมหงอกสั้น และมีสายตาแหลมคม เขาเดินผ่านฝูงชนและจับตาดูวงแหวนวิญญาณแก่นแท้โลหิตของถังโอริน ความประหลาดใจของเขาเกิดขึ้นเพียงครู่เดียว ใบหน้าของเขาฉายแวบสั้นๆ แต่เขาก็ฟื้นขึ้นมาในทันที เขาไม่ได้หยุดย่างก้าว ไม่นานเขาก็ยืนอยู่ต่อหน้ากลุ่มของถังโอเรน ลูกๆ พวกเจ้ามาจากโรงเรียนซือไดเคอร์งั้นเหรอ เขาถาม ดวงตาของเขาขยับจากวงแหวนวิญญาณสีทอง เพื่อสบกับสายตาของถังโอเรน เจ้ามาจากไหน ลานด้านนอกหรือลานด้านใน ถังโอเรนยืนขึ้น จ้องมองชายคนนั้นลงมา ข้าเป็นประธานชั้นเรียนชั้นปีที่1ของลานด้านนอก ข้าชื่อถังโอเรน ต่างจากการบุกโจมตีหอจิตวิญญาณ มีพิธีการบางอย่างที่มาพร้อมกับชื่อโรงเรียนซือไดเคอร์ เพื่อท้าทายสถาบันการศึกษาอื่น ระดับประธานงั้นเหรอ สายตาของชายผู้นั้นมองเห็นได้ถึงความตกใจยิ่งกว่า เมื่อเขามองเห็นวงแหวนวิญญาณสีทอง เจ้าสามารถนำธงของเจ้าไปเก็บได้แล้วกรุณาเข้ามา ชายคนนั้นโบกมือให้พวกเขาทำตาม ถังหลินพยักหน้าให้เซี่ยเซี่ยและสูรี่จือและทั้งสอง รีบถอดธงออกขั้นตอนแรกและขั้นตอนสำคัญที่สุดของแผนเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นผู้คนของโรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทรที่หน้าประตูของพวกเขาต่อไป พวกเขาต้องรักษาหน้าไว้บ้าง ไปเรียน ชายคนนั้นพูดขณะกวาดสายตามองผ่านฝูงชน ที่นี่ไม่มีอะไรให้ดูอีกแล้ว เห็นได้ชัดว่าชายผู้นี้มีอำนาจมากมายในสถาบันการศึกษาของพวกเขา ตามคำสั่งของเขา นักเรียนกระจัดกระจายเหมือนนก วิ่งผ่านประตูและออกไปเรียน กลุ่ม6คนของถังเหรินตามชายคนนั้นเข้ามา พวกเขาประทับใจในวิทยาเขตตามที่คาดไว้ของสถาบันการศึกษาที่มีประวัติศาสตร์นับพันปี วิทยาเขตของโรงเรียนนั้นใหญ่โตมาก มีน้ำพุที่สวยงาม ต้นไม้ และไม้พุ่มที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และรูปปั้นจำนวนมากที่กระจัดกระจายอย่างประณีต ชายคนนั้นมองกลับมาที่พวกเขาขณะที่เขานำทางไป ข้าชื่อหลี่ซือหลง เป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทร สถาบันการศึกษานี้มีมานับพันปีแล้ว และเป็นสถาบันการศึกษาสอนวิญญาจารย์ขั้นสูงที่ดีที่สุดในเมือง เราเชี่ยวชาญในการสอนวิญญาจารย์การบิน วิศวกรวิญญาณและผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกล เรายังมีหลักสูตรบัณฑิตศึกษาที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้คาดหวังที่จะเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ เจ้ามาที่นี่ในฐานะตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ การเอ่ยถึงโรงเรียนซือไหลเคอร์เพียงอย่างเดียวทำให้ถังหลินรู้สึกผิด และเขาก็ตัดสินใจที่จะบอกความจริงว่า พูดตามตรงนะอาจารย์ใหญ่ลี พวกเราไม่ใช่ตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เราเป็นเพียงตัวแทนของตัวเราเอง พวกเราทั้ง6คนอยู่ในระหว่างการสอบ และเราจำเป็นต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเรา ในแต่ละเมืองที่เราไปเยือน บัตรประจำตัวและเครื่องแบบของเราทั้งหมดถูกเก็บไว้ เราจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำแบบนี้ เราเลือกที่จะท้าทายโรงเรียนดวงดาราฟ้าสั่งมหาสมุทร เพราะเราเชื่อว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือทั้งหมด โปรดยกโทษให้เราสำหรับความหุนหันพลันแล่นของเรา ปู่เย่และเย่ชิงหรานจ้องไปที่ถังเหริน เขามีบุคลิกที่แตกแยกหรือไม่ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่านั้น คือการตอบสนองของหลี่ซือหลง สมกับเป็นเด็กๆจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ เจ้าไม่กลัว ชายคนนั้นหัวเราะออกมา เจ้ากำลังดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของสถาบันการศึกษาของเรา ข้าแค่ดีใจที่พวกเจ้าไม่ได้ซุ่มโจมตีนักเรียนของเราที่ประตู ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ข้าอายุเท่าเจ้า รุ่นพี่คนหนึ่งของข้าได้บุกเข้าไปในฐานทัพทหารเพื่อสอบให้เสร็จ เขาเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ สถาบันการศึกษาของเรางั้นเหรอ ถังหลินและเพื่อนของเขาจ้องไปที่หลี่ซือหลงอย่างว่างเปล่า จากนั้นการรับรู้ก็เกิดขึ้นกับถังหลิน ท่านเคยเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ หลี่ซือหลงยิ้มออกมาใช่ ข้าเรียนจบเมื่อ 15 ปีที่แล้ว น่าเสียดายที่ข้าแทบจะไม่สามารถจบการศึกษาจากลานด้านนอกได้ แม้ว่าเขาจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง แต่การแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แค่สามารถจบการศึกษาจากร้านด้านนอกของโรงเรียนซือไรเคอร์ได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ทางโอเหรนอดไม่ได้ที่จะยิ้มเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นเราควรทักทายท่านอย่างเหมาะสม คารวะท่านอาวุโสรุ่นพี่ เราเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ถ้ามันลำบากเกินไป เราจะออกไปทันทีและคิดหาวิธีอื่นในการสอบให้เสร็จ ไร้สาระ หลี่ซือหลงโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ มันไม่เป็นปัญหาเลย เจ้ามาที่นี่แล้วดังนั้น จึงไม่มีประโยชน์ที่จะออกไปมือเปล่านอกจากนี้ ด้วยการทำทั้งหมดที่เจ้าทำที่ประตู มันจะเป็นการต่อต้านจุดสุดยอด ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้าก็ไม่มีคำอธิบายใดๆที่จะบอกกับนักเรียนของข้า ข้าจะหาคู่ต่อสู้ให้เจ้า พวกเขาจะเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา อายุต่ำกว่า 20 ปีอย่างที่เจ้าต้องการ ข้าอยากจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับพวกเจ้ามากแค่ไหน รู้ไหม พูดถึงโรงเรียนซือไรเคอร์ ข้าไม่ได้ไปเยี่ยมมานานหลายปีแล้ว ข้าคิดถึงลานจิตวิญญาณน้ำแข็งจริงๆ ย้อนกลับไปตอนนั้น ข้าอยากจะเข้าไปในร้านด้านใน และเรียนรู้ที่เกาะเทพสมุทรน่าเสียดายที่ข้าไม่เคยเข้าไป ร่องรอยของความผิดหวังเต็มดวงตาของชายผู้นี้เมื่อเขานึกถึงอดีต ความประหลาดใจยังคงเพิ่มสีสันให้กับการแสดงออกของคนอื่นๆ แต่ทางโอลินคาดหวังผลลัพธ์แบบนี้อย่างเต็มที่ในตอนแรก เขาอ่านภาษากายของหลี่ซือหลงได้อย่างถูกต้อง กระตุ้นให้เขาบอกความจริงทางโอเรนสัมผัสได้ถึงความสนิทสนมภายใต้อากาศอันสง่างามของชายผู้นี้ทุกครั้งที่โรงเรียนซือไรเคอร์ปรากฏขึ้น ทางโอเรนสันนิษฐานว่าอาจารย์ใหญ่เป็นศิษย์เก่าของสถาบันการศึกษาดังนั้น การบอกความจริงทำให้เขาสามารถกระตุ้นหัวใจของชายคนนั้นได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ